ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ห้องน้ำของเรากันนะคะ ตามมาเลยค่ะ เราจะเดินเข้าประตูด้านนี้นะคะ โดยเด็กๆจะต้องข้ามที่ประตูด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ อันนี้นะคะคือห้องน้ำของเราค่ะ ดูสิคะเด็กๆ นี่ค่ะมีรูปเด็กๆอยู่ อันนี้คือห้องน้ำเด็กหญิง นี่คือห้องน้ำเด็กหญิง ส่วนห้องนี้นะคะก็คือห้องน้ำเด็กชาย ส่วนห้องนี้เด็กๆ เข้าไม่ได้นะคะ เป็นห้องน้ำคุณครูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ด้านในมีอะไรบ้าง เวลาเด็กๆเข้าห้องน้ำนะคะ ให้ใช้มือแหวกผ้าม่านออก ห้ามดึงนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ ห้ามดึง ให้ใช้มือแหวกผ้าออกนะคะ แล้วเข้าไปด้านใน เสร็จแล้วเด็กๆตามมาดูกันนะคะ ว่านี่คืออะไรคะ คือโถหรือชักโครก ด้านนี้คืออะไรคะ ที่ฉีดน้ำส่วนอันนี้คือที่กดน้ำเวลาเด็กๆเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆดูด้วยนะคะ ด้านบน ขึ้นไปเหยียบได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ห้ามนะคะ ให้เด็กๆใช้ก้นวางไว้ที่กระดานตรงนี้ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆจะต้องทำอะไรคะ กดน้ำเพื่อเป็นการทำความสะอาด แต่การกดน้ำนั้น เด็กๆลืมไปหนึ่งอย่างนะคะว่า เด็กๆจะต้องใช้ที่ฉีดน้ำในการชำระล้างที่ก้นของเราด้วยนะคะ ห้ามฉีดลงพื้นเด็ดขาด ฉีดน้ำลงพื้นไม่ได้นะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆไม่ควรทำนะคะ ห้องน้ำของเราจะต้องช่วยกันดูแล บ๊ายบายค่ะ